สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมช่างเบียร์นะครับร้าน IDO Mobile Service วันนี้นำเสนออีกหนึ่งอาการนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น iPad แปด นะครับหรือว่าเรียกว่า iPad Gen แปด นะครับอ่าตัวกระจกทัชแตกนะครับ อ่าแตกเป็นริ้วๆนะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ อ่าแบบนี้ก็จริงๆก็สามารถเปลี่ยนเฉพาะกระจกทัชได้นะครับ อันนี้หน้าจอยังแสดงผลปกตินะครับ แบบนี้เปลี่ยนแต่กระจกทัชได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ iPad แปด นะครับตัวกระจกทัชจะเป็นกระจกทัชแยกนะครับจะไม่ได้เป็นจอชุดแบบนี้สามารถเปลี่ยนแต่กระจกทัชได้นะครับใช้เวลาในการเปลี่ยนราวๆสองชั่วโมงนะครับ อ่าก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหลังจากการเปลี่ยนนะครับ ครับก็เครื่องนี้นะครับทางร้านนะครับจากการตัวเปลี่ยนตัวกระจกทัชให้เรียบร้อยนะครับตัวกระจกทัชก็สวยงามเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เป็นรุ่น iPad แปด นะครับหรือว่า Gen แปด นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเทสฟังก์ชันพื้นฐานกันดูนะครับ อ่าเริ่มจากระบบสัมผัสก่อนนะครับเครื่องนี้ลูกค้านะครับเลือกอ่ากระจกทัชงานแท้นะครับระบบสัมผัสนะครับลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ อ่ากล้องหลังนะครับ กล้องหน้านะครับ ลดเสียง เพิ่มเสียง สแกนนิ้วนะครับถ้าเครื่องมาสแกนนิ้วได้นะครับหลังเปลี่ยนไปต้องสแกนได้ตามปกตินะครับ สแกนได้ปกตินะครับ ระบบเสียงนะครับ ได้นะครับ เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิม ตัว Wi-Fi มีการต่อไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับมีอาการลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือ iPad อ่ากระจกทัชแตกหน้าจอแสดงผลเสีย ทางร้าน IDO Mobile Service รับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เบอร์ติดต่อผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ศูนย์ ผมช่างเบียร์นะครับอ่ายังไงฝากลูกค้ากดติดตามกดถูกใจเพจและช่อง YouTube ของทางร้านด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ